ครับผมมาพบกันในคลิปแนวทาง ฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นะครับฮั่งเส็งน่าจะเป็น วันแรกๆมั้งที่เช้าไม่มาต้องขออภัยนะครับหรือจะหมดแม็ก <laughs> ฮั่งเส็งมันเดินมาประมาณสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์เดินสัปดาห์นึง อย่างต่ำหกรอบที่ผมที่ผมจำไม่ผิดนะหกรอบ หมายถึงสัปดาห์นึงเจาะหกรอบในสิบรอบนะครับ ก็สัปดาห์นี้ยังเจาะไม่มาครับ <laughs> ลุ้นกันต่อบ่ายไปเบาๆแล้วกัน ผมท่านตัวเปิดบ่ายที่ลบครับหกศูนย์สามหนึ่งหนึ่งครับหกศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง ที่เล็งไว้ตอนนี้คือ เล็งไว้คือ สองชุดเช้าเลยแต่อาจจะเปลี่ยนตัวเจาะนิดหน่อยครับผมว่าเก้ากับหนึ่งหนึ่งกับเก้าเนี่ยเด่นสุดหนึ่งรองเก้านะครับ ขาลุกขาวิ่งจัดเก้าแล้วกันครับนะวิ่งบนรุ่นล่างเก้านะครับธรรมะหนึ่งขออภัยแล้วกันนะครับวิ่งบนรุ่นล่างเก้านะครับ ศูนย์เก้าแปดสองครับแทบจะเป็นชุด แทบจะเป็นชุดเช้าทั้งหมดแต่มีเปลี่ยนอยู่ชุดนึงนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งสอง ไอ้ศูนย์เก้าแปดสองแปดสองหนึ่งเก้าหุ้นลบสลับบนล่างได้นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้าหนึ่งสอง อ่าฮะสามคู่มัดหนึ่งเข้าไปครับ ถ้าหนึ่งจะมากับศูนย์ สามตัวครับหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งแปดสอง หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสองครับ ฮั่งเส็งบ่ายได้ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเจอกันที่สามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ